สวัสดีครับทุกคนผม Katejazs นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้ง แล้วก็พร้อมกับเอ่อ พวกของที่สั่งไป ก็ จากคราวที่แล้วนะครับสามเดือนสาม
สามเดือนสาม
อีกแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ยังมา unbox กันเลย มาดูกันว่ามันคืออะไร แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจากราคาที่ผมได้มาเนี่ย มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ โอเคครับ ผมสั่งของมาจาก Shopee แล้วครับ ก็จะเป็นเป็นไฟนะครับ เป็นไฟ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ไม่ เฮ้ย มีลุ้นว่ะ RGB Video Light FL สามสิบ นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันน่าเป็นไง ใช้ได้ปะ ก็ผมก็ลุ้นมากเลยว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ชัวร์เลย อันนี้วัดดวงมากๆนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน ปึ๊บ ข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีนี่คือตัวตัวไฟนะครับ มาเป็นถุงอย่างดี แล้วก็เอ่อ ข้างในนี้มีก็เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ จะมี อะไรอีกเนี่ย อ๋อ นี่จะเป็นตัวล็อกนะ แล้วก็จะมีแมนนวล เป็น ภาษาจีนครับ ignore อ่านไม่ออก bye bye อ่ะ นี่หน้าตาแบบนี้ Angel เหรอ อ่านอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ RGB Full Color สามร้อยหกสิบ นะครับ นี่ อ่ะ วางก่อน ดูของแถมก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ผมแกะ อ่า สายครับ คิดว่าเป็นสายชาร์จแน่ๆ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี A นะครับ ก็แพ็กเกจอย่างดีครับ นี่ เป็นไง ดูดีไหม อ่า เยี่ยมนะครับ ใช้ได้ อ่ะ วาง ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็น ซองยาใส่กับ นี่น่าจะเป็นขา เป็นเพจที่เอาไว้เสียบกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตรงหัวกล้องนะครับ นี่มี มันจะมี มีตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่เป็นเพจที่เอาไว้เสียบกับหัวกล้องนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่ไฮไลท์ของเรา มาลุ้นกันว่าเขาจะใส่ไฟมาให้หรือเปล่านะครับ แกะเลย ปั๊บ โอ้โห เฮ้ย มีลุ้นว่ะ นี่ อันนี้มีแบบ มี softbox ด้วย นี่ เป็นไง
ว้าว
อ่ะ ปึ๊บ อ่า เปิดกัน ก็ สภาพก็ มีรอยขนแมวเพียบเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าจากที่ที่ผมดูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอย ขูดขีดมากมายก่ายกองนะครับ แต่ก็ไม่ติดครับ ราคาดีมาก ก็ ไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี นะครับ Video Light เอฟ แอล สามสิบ อันนี้นะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ในราคา เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับผม ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ ผมจะกำลังจะเปิดมันนะครับ แล้วมันลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง มา ดูกัน มีฐานมาไม่รู้เนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย เป็นไง โอ้โห อันนี้ work นะเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ย อ่ะ ลอง เปลี่ยนสีสิ ปึ๊บ เปลี่ยนยังไงอ่ะ นี่ แต่ว่ามันแปลกอย่างตรงที่ว่า พอผมเปิดนะครับ มันไม่มีไฟอะไรขึ้นเลย <laughs> Made in China อ่ะ ตอนนี้เป็นอะไร เป็นสีเขียวแล้วนะ เฮ้ย ไฟขึ้นแล้ว ไฟขึ้นแล้ว นี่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  นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห แล้วก็ อาร์ จี บี ทีนี้ก็ ลองกดเปลี่ยนสี เปลี่ยนยังไงอะ อ่ะ เฮ้ย นี่ไง เปลี่ยนแล้ว เป็นน้ำเงินละ อ๋อ ปุ่มบวกลบนี้น่าจะเป็นเรื่องความแรงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแรงสุดนะ มันจะมี มันจะมีตัว มีตัวเลข ตัวเลขบอก อ่ะ เดี๋ยวผม ถ่ายให้คุณดูดีกว่า อ่า นี่จากมุมข้างหลังนะครับ ก็จะ มันจะมีตัวเลขบอกนะครับ คือ อาร์ จี บี อันนี้คือความ ความแรงที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ทำยังไงดี เอาวางก็ได้ อ่ะ คนน่าจะได้เห็นกัน นี่ อันนี้คือ โอ้ ฝุ่นเพียบเลยนะเนี่ย เป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปที่ อ่า ลงมา อันนี้เนี่ย พอมันปรับ อันนี้ก็คือจะเป็นความแรงนะ ความแรงเห็นไหม มันก็จะเข้มขึ้น เห็นมือ เห็นข้างหลังผมไหม เนี่ย มันก็จะเข้มขึ้น อ่ะ เดี๋ยวให้ดูจากกล้องตรงนู้นดีกว่า อ่ะ นี่พอ พอยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำเงินขึ้น เห็นไหม อ่า แล้วตรง setting ตรงเนี้ย ก็ ปึ๊บ อ้าวนี่เครื่องหมายบวกกันเนี่ย อ่ะ setting โทษโทษปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะเป็น B B ก็จะไม่รู้ว่ามีสีอะไรบ้างอ่ะนะลองดู อ่า เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินละ แต่ว่าเหมือนมันต้องผสมสีป่ะ อ่ะ อันนี้ผมกำลังเปลี่ยนให้มันเป็น นี่เป็นสีอะไรเนี่ย อ่ะ งงนะเนี่ย สองร้อยห้าสิบห้า อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นนีออน ส้มๆแดงๆว่าแสบตามากเลย อ่ะ แล้วก็ อาร์ จี คือมันเหมือนจะต้องผสมเองอะผมว่านะ ปึ๊บ อ่า นี่เป็นสีเขียว เป็น เป็นสีนี่ละ นีออนละ นี่คือ งั้นแสดงว่ามันก็ต้องแบบ รู้จักค่าเลขอะเนาะ ว่าผสมเท่าไหร่มันถึงจะได้ประมาณไหน นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า พอผสมกรีนเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น เป็น เป็นเหลืองละ เห็นไหม เป็นเหลือง มันเข้าหน้าเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฮะ อ่า ทีนี้ก็ บลูนะ อ่า พอเร่งเหลืองมากๆผสมกับเรด เอ้ย เร่งกรีนมากๆผสมกับเรดปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเขียว เห็นปะ เออ ประมาณนี้ อ่ะ บลู เร่งบลูไปเลย อ่า เร่งสุด มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ อ่า เป็น เป็นนีออน เป็นแบบสว่าง แต่ผมไม่รู้ว่ามันลด ลด เขาเรียกว่าอะไร ลด ลดค่ามันยังไงอะเดี๋ยวตรงเนี้ย ลดให้แบบความสว่างให้มันไม่แสบ ให้มันไม่แสบตา แต่ว่าผมว่าวิธีการใช้มันคงแบบประมาณอารมณ์แบบเพื่อเหมือนพวก softbox อ่ะ มันอาจจะต้องใส่ไอ้เจ้าเนี้ย อ่ะ นี่มันจะแถมไอ้นี่มาด้วยนะ นี่เป็น เป็นกองนี้นะ อ่ะ ลองใส่ดู เฮ้ย แต่ผมว่าถ้ามัน มันใช้ได้ในขนาดนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ work กันนะ ทุกคนว่าไง ราคาก็น่ารักด้วยอ่ะ คือมันไม่ถึงพันอ่ะ เออ คือมันแบบของพวกนี้มันแบบ เรา เราว่ามันไม่ถึงพันแล้วมันก็ใช้งานได้อ่ะ อ๋อ มันมีโหมดเว้ยทุกคน โหมด Polite โอ้โห เฮ้ย มันมีหลายโหมดครับทุกคน มันมีหลายโหมด อ่ะ เดี๋ยวผมมาให้กล้องดูดีกว่า ไม่รู้จะเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย มันจะมีเนี่ย เห็นไหม เนี่ย อ่า fast อาร์ จี บี เนี่ยเห็นไหมอ๋อ นี่ไง เฮ้ย นี่ อ่า พอฟ้า อาร์ จี บี ก็เปลี่ยนแสงได้ work อ่า สมมุติเป็น bokeh ได้ไหมอ่ะ วางงี้เป็น bokeh ได้ไหมอ่ะ อ่ะ เป็นไง อันนิดนึง ก็วิธีการใช้ก็อาจจะต้องศึกษากันนิดนึง ตอนนี้ผมมา unbox ให้ทุกคนดู ผมก็ลุ้นแทบตายนะว่าว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่งเฮ้ยมันก็ใช้ได้จริงว่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยที่มันจะเป็นไฟ แต่มันจะมีหลายโหมดมากเลย อ่า อย่างที่ผมให้ดูตะกี้อ่ะ สมมุติวิธีการใช้ผมเปลี่ยนแล้วเป็น อันนี้เป็น slow อาร์ จี บี slow อาร์ จี บี ก็จะเป็นแบบค่อยๆ เห็นไหม มา อ่า ค่อยๆ ทีเนี้ย ลองเป็น เอส โอ เอส นี่ เอส โอ เอส อ่ะ Candlelight แหมเทียนไง เทียน จุดเทียนหน่อย จุดเทียน อ่า ทีนี้เป็น Lightning นะครับ ถ้าเราเปิดเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ป่ะ อ๋อ มันก็จะเป็นแบบกระพริบกระพริบ อ่ะ Lightning สอง ก็จะ เฮ้ย มันมีหลายซีนมากเลยทุกคน อันนี้เป็น Cinema นะครับ อ่า หน้าตาผมก็จะแบบวิบวับวิบวับงี้นะ อืม โอ้ นี่ตำรวจ police นี่ อันนี้ ambulance นะ ambulance ก็จะเป็นแบบ นี่ วีวอ วีวอ ใช่ป่ะ อ่า อันนี้เป็นรถ fire truck นะครับ อืม หมดละ ครบละ มีประมาณ เก้า ซีน เฮ้ย สิบ ซีนนะครับ อ่า สิบ ซีน ทีเนี้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ แล้วจะมีโหมดแบบปรับเควินได้นะครับ ปรับเควินได้ อ่ะ นี่ นี่ อันนี้ปรับเควินมา ผมเปิดเควินไปที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ลองมาดูจาก iPhone กันดีกว่า สวัสดีครับ ผม Katejazs นะครับ วันนี้ผมอยู่กับไฟ เอ่อ ยังจำชื่อไม่ได้เลยตอนนี้ เนี่ย เอฟ แอล สามสิบ RGB Video Light นะครับ ก็ผมถ่ายจากกล้องหน้า iPhone นะครับ iPhone แล้วก็นี่มันก็สดแสงก็ดีนะเนี่ย ผมว่าสดชื่นมากเลย ดูแบบใช้งานได้จริงอะ่ะ เห็นไหม นี่ ตอนนี้ก็อยู่ตรงอยู่ที่ออฟฟิศผมนะครับ ก็ ทำมาแบบเรียกออฟฟิศนะ แหมเป็นไง ดีนะครับ อ่ะ แจ๋วเลย ประมาณนี้ แล้วก็ ลองเป็นแบบ อืม นี่คือ slow อาร์ จี บี เอา fast ดีกว่า ลองทำเล่นๆดู อ่ะ โอเคทุกคน สวัสดีครับ อีกรอบผมอยู่กับไฟ เอ่อ อ่านชื่อด้วย จำไม่ได้ เอฟ แอล สามสิบ นะครับ อาร์ จี บี Video Light นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมดที่มันเป็นหลายๆสีนะ ก็จะเป็นแบบ เนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อย่างที่ที่ลองทดสอบให้ดู ก็ เอาเป็นว่า ใช้ได้ใช้งานได้จริงนะครับ ในราคา เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น แล้วก็หน้าตามันก็ค่อนข้างที่จะ น่าคบมากๆเลย แถมชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ต่อต่อต่อพอร์ตเอ่อต่อเพจได้นะครับ นี่ผมมีเพจวางอยู่ตรงนี้ นี่สมมุติว่าเป็นเพจขาตั้งกล้องใช่ไหม เราก็เราก็หมุนเข้าไปได้เลยเห็นไหม มันก็จะหมุนประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมอ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ผมว่าสวยงามมาก ทำให้ทำให้ห้องเราสวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็แล้วก็อาจจะเอาไปใช้แบบเดินนอกสถานที่ได้นะครับ ก็ เยี่ยมครับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ก็ยังไงก็ลองไปสั่งดูครับ อันนี้ผมวัดดวงมากๆนะ ผมลุ้นมากด้วยว่าว่ามันจะแบบมันจะมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าอ่ะ ซึ่งเฮ้ยมันใช้งานได้จริงว่ะ ก็ถือว่าโชคดีครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Katejazs ด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มอีกนะครับ ก็ในเพจ Katejazs Snap แล้วก็ช่อง YouTube Katejazs นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ทุกคนดูกันอีกครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ